โปรตีนจากพืชคืออะไร เหมาะกับใครบ้าง สวัสดีครับ หมอเปียนะครับ นายแพทย์ศิระ กอไพศาลครับ โปรตีนเป็นหนึ่งในสารอาหารหลัก 5 หมู่ที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ แหล่งที่มาของโปรตีนที่เรารู้จักกันดีก็อย่างเช่น โปรตีนจากพืช โปรตีนจากสัตว์ หรือโปรตีนจากนม แต่หลายๆคนนะครับ พอกินโปรตีนจากสัตว์ ก็อาจจะมีอาการท้องอืดย่อยยาก หรือถ้าใครกินนม โดยเฉพาะคนไทย ก็อาจจะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวได้ครับ อีกหนึ่งตัวเลือกที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับ ก็คือโปรตีนจากพืช หรือว่า plant based protein เช่นโปรตีนจากถั่วเหลืองหรือถั่วลันเตานะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารที่ได้โปรตีนเหมือนกันแล้ว ยังมีงานวิจัยออกมาว่ามีความสัมพันธ์กับการช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเราถึงนิยมกินโปรตีนจากพืชกัน เพราะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ และส่งผลดีต่อสุขภาพครับ โปรตีนจากพืชนะครับถือว่าเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กที่ต้องการโปรตีนอย่างมากในการเจริญเติบโต หรือจะเป็นวัยทำงานอย่างผมนะครับที่ต้องการโปรตีนไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ป้องกันการอ่อนล้าอ่อนเพลียในการทำงานในแต่ละวันครับ หรือจะเป็นในผู้สูงอายุนะครับ การรับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอ จะช่วยป้องกันการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อ ซึ่งถือว่าเจอบ่อยมากๆเลยนะครับในผู้สูงอายุสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว การรับประทานโปรตีนที่เพียงพอและเหมาะสมต่อโรคนั้นๆ ก็จะช่วยให้ฟื้นฟูร่างกายต่อโรคนั้นๆได้ครับ หรือจะเป็นใครที่ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออยู่ การรับประทานโปรตีนให้เพียงพอ ก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยฟิตตลอดเวลาพร้อมจะสร้างกล้ามเนื้อในแต่ละวันครับ จะเห็นได้ว่าโปรตีนจากพืชมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายนะครับ ในปัจจุบันเรามีโปรตีนจากพืชให้เลือกกินมากมายครับ เช่นโปรตีนจากถั่วเหลือง หรือโปรตีนจากถั่วลันเตา นอกจากจะได้สารอาหารโปรตีน ดีต่อสุขภาพ ยังอร่อย แล้วก็ทานง่ายด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายกันด้วยนะครับ